กลัวที่กลัวคือ เราเดินล่อเป้าครับเดินในเมืองนี่ไม่รู้จะตอบอะไรผมก็บอกว่าเขาสั่งมาผมว่าเออ เรามากันร้อยกว่าคนลบไปแล้วหนึ่งลบไปแล้วหนึ่งก็คิดว่าโอ้ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะในพื้นที่สามจังหวัดนะ คือชีวิตเราแขวนอยู่บนเส้นด้ายจริงๆจากความกลัวกลายเป็นความเคยชิน เรื่องราวอาถรรพ์ ทั้งหมด จากเด็กบ้านๆคนหนึ่งตอนนั้นผมอายุสิบแปดปีนะครับนะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผมก็สมัครทหารเกณฑ์เลย อ่าเป็นรุ่นแรกของกองทัพบก อ่าซึ่งรุ่นของผมเนี่ย มีทั้งหมดร้อยกว่าคน มีอยู่คนเดียวเพื่อนผม เป็นเพื่อนรุ่นพี่ในหมู่บ้านเดียวกัน นะเกิดก่อนผมสามปี อ่าอยู่ข้างนอกผมเรียกพี่ อ่าแต่พอเข้าไปอยู่ข้างในนะผมเรียกกูมึงอ่าเพราะว่าทหารเกณฑ์อ่ามาพร้อมกันรุ่นเดียวกันไม่มีเพื่อนเอ้ยไม่มีพี่ไม่มีน้องมีแต่เพื่อนอย่างเดียวตามใจอายุกี่ปีถ้าเป็นทหารเกณฑ์ผลัดเดียวกันเรียกมึงเรียกกูเป็นเพื่อนกัน นะรุ่นผมนะครับส่วนมากสมัคร เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีจับใบแดงได้คนเดียว นะ การเป็นทหารเกณฑ์ก็คือความใฝ่ฝันของผมนะตอนที่ผมยังเด็กนะครับมีความใฝ่ฝันพ่อเห็นพ่อเป็นทหารพราน นะพ่อเป็นทหารพรานที่ กรมทหารพรานที่สิบสองครับจังหวัดสระแก้วก่อนหน้านั้นอยู่ ค่ายเขากิ่วนะทางขึ้นโคราช หลังจากนั้นผมก็สมัครเป็นทหารอ่าเป็นทหารเกณฑ์นะครับก็ไปฝึกอ่า อดีตพลทหารสุชาติใจลีตอนนั้นนะครับ อยู่สังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์อยู่จังหวัดสระแก้ว มีความภาคภูมิใจมากว่าฝันฝันเป็นจริงแล้ว เดินแถว การฝึกการอะไรรู้สึกภูมิใจตลอดเวลานะหน้าผมจะอ่อนกว่าเพื่อนเพราะว่าเด็กอายุสิบแปดปี นะแต่คนอายุ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบมา ยี่สิบเอ็ด ต่ำสุดอายุสิบแปดปีนะครับผม ฝึกสองเดือนถ้าจำไม่ผิดฝึกสองเดือน นะ ที่ทหารเกณฑ์นะครับก็ ทำความฝันให้เป็นจริงตอนนั้นนะครับ ก็เป็นมาสองเป็นสองปีเป็นสองปีก็ ได้มีโอกาสอยู่กับผู้บังคับบัญชานะมีโอกาสอยู่กับผู้บังคับบัญชาทุกวันนี้คำสอนของท่านผมยังจำนะจำถึงทุกวันนี้เลย นะจำถึงทุกวันนี้เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน อืมก็จะเป็นเรื่องการโกหกอย่างเงี้ย ห้ามโกหกแม้แต่เรื่องเล็กน้อยๆนะถ้าเรื่องเล็กๆน้อยๆเราโกหกเรื่องใหญ่โตเราก็ต้องโกหกนะแล้วก็สอนว่าการเป็นทหารนะเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไม่ร่ำรวยเหมือนอาชีพอื่นแต่สามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ หลังจากนั้นผมก็ปลด ออกมาครับเป็นทหารสองปี ปลดออกมา อ่า ก็ทำงานบริษัททำงานโรงงานไปเรื่อยๆนะครั้งล่าสุดนะก่อนจะลงมาสมัครเป็นทหารพราน นะก็ไปทำงานก่อสร้างอยู่กับ กับพ่อกับแม่นะ ที่กรุงเทพนะแถวพระรามสอง มีเพื่อนนะ เป็นอ่า เป็นเพื่อนก็ได้นะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะไอคนนี้มันชอบทหารตำรวจนะก็ชวนผมลงมาสมัคร เป็นทหารพรานนะ อ่า ซึ่งผมแล้วก็เบื่อแล้วชีวิตทหารตอนนั้นเบื่อแล้วแต่ก็ มามาเป็นเพื่อนเขานะมาเป็นเพื่อน ก็ลงกันมาเลยวันนั้นก็ ดูใน Google นะ อ่าที่ กรมทหารพรานที่สี่หนึ่งก็ ตำบลวังพญาอำเภอรามันจังหวัดยะลา ก็นั่งรถไฟกันมาสองคน จากหัวลำโพงนะครับลงมาที่ อำเภอรามันลงสถานีอำเภอรามัน ถึงปั๊บก็นั่งวินมอไซค์เลยนะ ซึ่งคือผมเนี่ยผมอ่ะ จะเป็นคนระวังป้องกันตัวเองสูงนะนั่งวินมอไซค์นะ ถึงเห็นตชดถามว่าผมจะไป กรมทหารพรานที่สี่หนึ่งไปทางไหนตชดก็เรียกวินมอไซค์ให้ ซึ่งผมเป็นคนระวังตัวสูงนะคือเราผ่านทหารมาแล้ว ผมก็ขึ้นนั่งตรงกลางเลย ไอ้ลูกพี่ลูกน้องผมมันก็นั่งท้ายนะ พอไปถึงนะ ที่วังพญาถึง ถึงหน้าค่าย เวรรักษาการก็ตกใจอยู่ดีก็ วินมอไซค์เข้าไปเลยนะ ก็มาถามพวกผมว่ามาทำอะไรกันผมก็บอกว่ามาสมัคร มาสมัครเป็นทหารพรานนะผมก็เข้าไปสมัครกัน นะ พอไปสมัครเสร็จปุ๊บ นะ ก็ไม่ได้กลับบ้านอยู่เลยสมัครเสร็จ ผ่านการทดสอบทุกอย่างก็ อยู่ฝึกเลยนะครับ อีกสองวันต่อมาก็ฝึกนะ ฝึกนั้นถ้าจำไม่ผิด เดือนหนึ่งนะฮะประมาณหนึ่งเดือนอ่าฝึกหนึ่งเดือน หลังฝึกเสร็จก็กลับมาพักที่บ้านมามาพักที่บ้าน ก็ปีห้าหนึ่งนะครับผมปีห้าหนึ่งมาสมัครเป็นทหารพรานปีห้าหนึ่ง นะ มารอที่บ้านก็เรียกไปบรรจุนะ สิงหาคมสิบเอ็ดสิงหาคมปีห้าหนึ่ง นะก็จากทหารเกณฑ์ จากอดีตพลทหารเป็นอาสาสมัครทหารพราน พอฝึกเสร็จก็ขึ้นกองร้อยกองร้อยแรกที่ผมขึ้นเลยอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะพอขึ้นกองร้อยเสร็จ ได้หนึ่งอาทิตย์นะก็ไปฝึกนทลนะฝึกนทล โอ้โห ฝึกนทล ภารกิจแรกคือ ภารกิจรักษาความปลอดภัยใน ตัวเมืองยะลาเลยโอ้โหรู้สึก ครั้งแรกลงมารู้สึก กลัวนะครับกลัว ความรู้สึกตอนนั้นคือ เป็นทหารใหม่เลยแล้วก็ กลัวที่กลัวคือ เราเดินรอบเป้าครับเดินในเมืองนี่ เดินรอบเป้าแบบมีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราต้องมาเดินรอบเป้าด้วย นะ สองสองฝั่งซ้ายขวาเป็นตึกสูงท่านเลย เราเดินรอบเป้าตามถนน เมื่อจะตรวจ เรียบดูความปลอดภัยเปิดเบาะรถจักรยานยนต์ ก็เลย ถามหัวหน้าชุดว่าหมู่ครับ ทำไมเราต้องมาเดินรอบเป้าด้วย หัวหน้าชุด มันไม่รู้จะตอบอะไรผมก็บอกว่าเขาสั่งมาผมว่าเออ สั่งมานะ ก็เกิดความกลัวยอมรับว่ากลัวจริงๆ หลังนั้นก็ปฏิบัติ ภารกิจเสร็จนะก็ขึ้น อ่าไปอยู่เขื่อนบางลางต่อนะปฏิบัติภารกิจ ประมาณ อาทิตย์ต่อมาอาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามเดือนต่อมาก็ ฐานข้างเคียงถูกถล่มนะเพื่อนรุ่นเดียวกันก็เสียชีวิต นะก็เป็น พอเพื่อนรุ่นเดียวกันเสียชีวิตก็รู้สึกว่าโอ้ เรามากันร้อยกว่าคนลบไปแล้วหนึ่งลบไปแล้วหนึ่งก็คิดว่าโอ้ นะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะในพื้นที่สามจังหวัดนะ คือชีวิตเราแขวนอยู่บนเส้นด้ายจริงๆจากความกลัวกลายเป็นความเคยชิน อ่าความกลายเป็นความเคยชินจากเขื่อนบางลาง มาอยู่ บ้านบานังกูแว อำเภอบานังสตาจังหวัดยะลา สถานที่ตรงนี้แหละ นะบ้านบานังบานังกูแวแหละ ทำให้ผมมีประสบการณ์ การเป็นทหารพราน การเป็นนักรบชุดดำการเป็นเสือพราน นะ มีประสบการณ์ การเอาตัวรอด ยุทธวิธี ตามแบบฉบับของทหารพราน เป็นทั้งนักรบ เป็นทั้งนายพราน อยู่ที่นี่ยาวนานที่สุด ในระหว่างที่ผมเป็นอาสาสมัครทหารพราน สี่ปี อยู่ที่บ้านบานังกูแวแห่งนี้ นะ เรื่องราว หลายอย่างเลยที่บ้านบานังกูแวนะ ทั้งภารกิจ พิเศษภารกิจเสริมนะ หรือแม้กระทั่งการเป็นนายพราน นะเรื่องราวอาถรรพ์ ทั้งหมด นะจากเด็กบ้านๆคนหนึ่ง นะ จากการเป็นอาชีพทหาร สู่การเป็นทหารอาชีพ ที่สถานที่แห่งนี้ บ้านบานังกูแว เดี๋ยว มาเล่าให้ฟัง นะในรายละเอียด ขนขนร่วงเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าขนไม่ร่วงน้องเนี่ย อืมขนร่วงเหมือนกัน ก็ย้ายจากนางตา ย้ายมาอยู่ วัดหัวควรนะ ที่เมืองยะลานะก็แบบภารกิจลาดตระเวนทั่วไปลาดตระเวน ก็ย้ายจากวัดหัวควรมาอยู่ที่ อ่า อำเภอรามันเหมือนเดิมนะ ที่แถวตะโลฮารอครับตะโลตะโลฮารอแถวตะโลฮารอ ภารกิจก็ นะเหมือนเดิมนะครับผมลาดตระเวน ลาดตระเวน มีภารกิจพิเศษบ้างนะไม่ขอเอ่ยถึง ลาดตระเวนควบคุมพื้นที่ภารกิจพิเศษ ก็เป็น หลังจากนั้นก็ สี่ปี ครึ่งนะ ก็มีโอกาสนะ สอบ บรรจุก็เป็นข้าราชการประจำนะ จากอาสาสมัครทหารพราน ก็เป็นข้าราชการประจำนะก็เป็นสิบปีเป็นสิบปีแล้วตอนนี้ นะเป็นสิบปี เป็นสิบปีก้าวเข้าสู่ชีวิต ข้าราชการประจำแล้วทีนี้ จากประสบการณ์พลทหาร อาสาสมัครทหารพราน มาเป็น ข้าราชการประจำ นะครับชีวิต มันมีขั้นมีตอนของมันมานะ ก็เลยนึกถึงคำของผู้บังคับบัญชาที่เคยสั่งสอนว่าถ้าฟ้าลิขิตให้มึงเป็นทหาร มึงก็เป็นทหารนะ ต่อไป อี พี ต่อไปนะเราจะมาเล่าถึงการที่ว่า ภารกิจนะการปฏิบัติงานอุปสรรค วิถีชีวิต เรื่องราว ความหิวความเหนื่อยนะ ความท้อนะในระหว่าง การเป็นอาสาสมัครทหารพราน ก้าวเข้าสู่รั้วทหารการรับใช้ชาติ ตอนอายุสิบแปดปีนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นพลทหาร ปีสี่สิบหกปลดประจำการ ต่อมาปีห้าหนึ่งเป็นอาสาสมัครทหารพราน ปีห้าห้า บรรจุเป็นข้าราชการประจำ จนถึงปัจจุบัน รวมแล้ว ตั้งแต่อาสาสมัครทหารพราน ปีห้าหนึ่งจนถึงปัจจุบันปีหกแปด สิบเจ็ดปีนะครับสิบเจ็ดปี อ่า ท่านท่านนับต่อเนื่องจากทหารเกณฑ์สองปีก็เป็นสิบเก้าปีนะครับผมใน อี พี ต่อไปนะครับผมฝากติดตามเรื่องราวต่างๆ ความหิวความเหนื่อยอุปสรรคการทำงาน เรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นการอาถรรพ์ความอาถรรพ์การเดินป่าอุปสรรคต่างๆความยากลำบาก ตั้งแต่ อาสาสมัครทหารทหารผ่านจนมาถึงปัจจุบัน ฝากเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ